สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีข่าวสั้นข่าวด่วนนะครับเกี่ยวกับแผ่นดินไหวที่ประเทศรัสเซียนะครับทางตะวันออกส่งผลให้มีคลื่นสึนามินะครับก็มีการเตือนภัยเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น阿拉สกาและก็ฮาวายแผ่นดินไหวครั้งนี้ครับขนาด แปดจุดเจ็ด แมกนิจูดที่ประเทศรัสเซียของเช้าวันนี้ครับตามเวลาท้องถิ่นส่งผลให้มีการประกาศเตือนภัยสึนามิหลายพื้นที่ด้วยกันศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะครับอยู่ที่
Russian islands near Sakhalin Pacific
คาบสมุทรคัมชัตกาประเทศรัสเซียซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับเขตที่ได้รับความเสียหายและรายงานการอพยพประชากรใน
Kamchatka Peninsula. Japan's Meteorological Agency issued a tsunami alert for Japan's Pacific coast,
พื้นที่ใกล้เคียงที่ญี่ปุ่นมี การรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นออก
saying waves up to three meters could arrive along the northern Japanese coasts.
ประกาศเตือนภัยสึนามิ สำหรับชายฝั่งแปซิฟิกโดยระบุ ว่าคลื่นอาจจะสูง
In the United States, the Pacific Tsunami Warning Center said a
ถึงสองจุดเจ็ด เมตรและจะส่งผล กระทบชายฝั่งตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นขณะเดียวกันที่阿拉สกาที่สหรัฐอเมริกาก็มีการเตือนภัยสึนามิแปซิฟิกระบุว่าสึนามิครั้งนี้กำลังเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวครั้งนี้และอาจส่งผลกระทบแนวชายฝั่งของหมู่เกาะฮาวายทั้งหมดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่กำลังเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเร่งดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและทั้งหมดนี้ก้าวไกลรายงานจากเชียงรายสปาร์คสวัสดีครับ